รายงานผลการดำเนินงานการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา CNT ชัยนาทโมเดลปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ปัจจุบันโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 57 บ้านท่าฉนวน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 175 คนเพศชาย 93 คนเพศหญิง 82 คน บริหารงานโดยนางเบญจพร Ben Sema ผู้อำนวยการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 57 บ้านท่าฉนวน นโยบายที่ 1 ยกระดับศักยภาพนักเรียนคุณภาพ เด็กชัยนาทชาญฉลาดผุดผาดด้วยคุณธรรมน้อมนำศาสตร์พระราชาพัฒนาคุณภาพชีวิต จุดเน้นที่ 1 เพิ่มศักยภาพและสมรรถนะสำคัญของนักเรียน ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติด้วยตัวเองและมีสมรรถนะตามช่วงเกณฑ์กับวัยอย่างเหมาะสม จุดเน้นที่ 2 เพิ่มศักยภาพและมุ่งพัฒนานักเรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผุดผาดด้วยคุณธรรม นักเรียนมุ่งพัฒนาคุณลักษณะพึงประสงค์และคุณภาพให้สอดคล้องกับขนบธรรมเนียมประเพณีและแบบอย่างที่ดี จุดเน้นที่ 3 เพิ่มศักยภาพและมุ่งพัฒนาให้นักเรียนเป็นคนดีตามศาสตร์พระราชาและพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ผู้เรียนยึดมั่นศีลธรรมอันดีเข้าวัดเวียนเทียนตามวันสำคัญทางศาสนา โรงเรียนผ่านเกณฑ์การประเมินโรงเรียนคุณภาพระดับ 1 ดาวปีพุทธศักราช 2566 นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมตอบคำถามไดอารี่ตามศาสตร์พระราชา จุดเน้นที่ 4 เพิ่มศักยภาพด้านอาชีพและทักษะชีวิตของนักเรียน พัฒนาคุณภาพชีวิต ผู้เรียนฝึกฝนทักษะงานและอาชีพจากกิจกรรมชุมนุมทำอาหาร กิจกรรม Active Learning ของช่วงชั้นปฐมวัย นโยบายที่ 2 ยกระดับสมรรถนะครูคุณภาพ จุดเน้นที่ 5 เพิ่มศักยภาพและสมรรถนะครูตามมาตรฐานตำแหน่ง ครูผู้สอนเข้าร่วมอบรมพัฒนาศักยภาพบ้านวิทยาศาสตร์น้อยในระดับประถมศึกษา ครูผู้สอนเข้าร่วมอบรมพัฒนาศักยภาพบ้านวิทยาศาสตร์น้อยในระดับปฐมวัย จุดเน้นที่ 6 เพิ่มศักยภาพในการจัดการเรียนรู้เชิงรุกและส่งเสริมพหุปัญญาของผู้เรียน กิจกรรมการสอนแบบ Active Learning ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง การประชุม PLC เพื่อแก้ปัญหาเชิงรุกโดยใช้ Active Learning จุดเน้นที่ 7 เพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยีหรือนวัตกรรม การใช้สื่อและนวัตกรรมในการเรียนรู้ของผู้เรียน การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการเรียนรู้ของศูนย์กสทช.ประจำโรงเรียน นโยบายที่ 3 ยกระดับสมรรถนะผู้บริหารโรงเรียนคุณภาพ จุดเน้นที่ 8 เพิ่มศักยภาพและสมรรถนะผู้บริหารโรงเรียนตามมาตรฐานตำแหน่ง ผู้บริหารเป็นผู้นำและบริหารโรงเรียนให้มีสมรรถนะและคุณภาพตามเป้าหมาย ผู้บริหารเข้าร่วมอบรมสัมมนาเพื่อเพิ่มสมรรถนะของสายงานบริหาร จุดเน้นที่ 9 เพิ่มศักยภาพในการเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ผู้บริหารเข้าร่วมสัมมนาเครือข่ายของโรงเรียนไทยรัฐของประเทศไทยเพื่อสนองกลยุทธ์การจัดการศึกษาให้มีคุณภาพตามกรอบที่วางไว้ นโยบายที่ 4 ยกระดับการดำเนินงานโรงเรียนคุณภาพ จุดเน้นที่ 10 เพิ่มความเข้มแข็งระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โรงเรียนมีรายงานการประเมินตนเองซาของสถานศึกษาในรอบแต่ละปี โรงเรียนมีแผนปฏิบัติการประจำปีเพื่อจัดทำโครงการต่างๆตามกรอบระยะเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ จุดเน้นที่ 11 เพิ่มความเข้มแข็งระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้ผู้เรียนมีความเสมอภาคและความปลอดภัยจากภัยคุกคามทุกรูปแบบพร้อมระดมความร่วมมือจากทุกภาคีเครือข่าย นักเรียนร่วมเดินรณรงค์เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนในการเยี่ยมบ้านและรับทุนช่วยเหลือในการศึกษา จุดเน้นที่ 12 เพิ่มความเข้มแข็งการป้องกันและต่อต้านการทุจริตตามแนวทางโรงเรียนสุจริต โรงเรียนจัดทำแผนการสอนในรายวิชาการป้องกันการทุจริตในทุกระดับชั้น การขยายผลการดำเนินงานจากการอบรมโรงเรียนสุจริตสู่สถานศึกษา นโยบายที่ 5 ยกระดับโรงเรียนมาตรฐาน จุดเน้นที่ 13 เพิ่มความเข้มแข็งระบบและกลไกการบริหารจัดการโรงเรียนมาตรฐานตามระบบประกันคุณภาพการศึกษา โรงเรียนจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาปีการศึกษา 2563 ถึง 2566 โรงเรียนจัดทำแผนปฏิบัติการปีการศึกษา 2566 จุดเน้นที่ 14 เพิ่มความโดดเด่นของโรงเรียนให้เป็นที่ประจักษ์ได้รับการยอมรับและสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีได้ ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทองการแข่งขันนาฏศิลป์ไทยอนุรักษ์ระดับชั้นม.1 ถึงม.3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 70 นักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทองการแข่งขันนาฏศิลป์ไทยอนุรักษ์ระดับชั้นม.1 ถึงม.3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 70